อ่ะเอายัง
เออเอา
อ่ะสวัสดีครับนี่เจอช่างแมวแล้วครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางตรวจเช็คซ่อม เครื่องซักผ้า SAMSUNG นะครับ อ่า เป็นฝาบนนะครับ อ่ารุ่นนะครับ น่าจะเป็นนี่นะฮะ เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับ WA เก้าห้า บี สาม เอส นะครับ เสียบปลั๊กนะอาการเป็นอาการนี้นะครับ อืม มาช่างเมย์มาใกล้ เสียบปลั๊กแล้วก็หมุนเลยนะครับ มอเตอร์ทำงานเลยนะครับ นี่ครับน้ำเนิมยังไม่ได้เปิดนะครับเดี๋ยวดู เปิดวาล์วน้ำนะครับสั่งอะไรไม่ได้เลยนะครับไฟไม่ติดนะครับ อ่าอ่านี่ครับ
น้ำไหล
อาการนี้เลยนะครับ อาจจะเสียแน่นอนนะครับอาการนี้ยังไม่ได้สั่งอะไรเลยมัน มีน้ำเข้าด้วย
น้ำก็บอกมีน้ำเข้าไง
น้ำเข้าเองด้วยใช่ป่ะ
ก็เปิดน้ำแกเปิดวาล์วมันก็เข้าเลยเออมันก็เข้าเลย
ไม่ใช่ อ๋อมันเข้าเลยอีกอืมครับอ๋อค่อนข้างจะหลายอาการ
อืม
แต่ดูๆแล้วน่าจะเป็นที่ปัญหาที่โปรแกรมนะครับเดี๋ยวดูก่อน
อืมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ช่างแมวจะสาธิตแนวทางการรื้อนะครับ ก็หวังว่าความรู้อันน้อยนิดของช่างแมวจะช่วยท่านได้นะครับในการรื้อ <laughs> ไม่ใช่ในการซ่อมในการรื้อ <laughs> ขอว่า
เจ้าของบ้านเจ้าของเครื่องเครียดเลยเจอช่างคนนี้
หากิ้งหากิ้ง
มุกขำๆห้าบาทครับบอกเลย ห้าบาทสิบบาท
โอ้ยหมดแรงคันฟ้าไม่ออก เอาเดี๋ยวปกติมันเลือดออกเนี่ย
ห้าบาทสิบบาทขำๆเอองวดที่แล้ว
เดี๋ยวนะครับ หัวล้อเลือดออกแล้วเนี่ย
งวดที่แล้วแกก็มาปิดไว้
อ่ะช่างเมย์หยุดก่อนช่างเมย์
ปิดเองนั่นน่ะเครื่องเนี้ย
ก็นั่นแหละแป๊บนึงจะ
อืม
กดยัง
อืมได้ละได้ไรละเขาเขาเรียกอะไรละ
เลยยัง อ่ะครับสุดท้ายต้องนี่นะครับ ติดเหลี่ยมนี่นะครับต้องใช้ใช้แรมงัดหน่อยนึงนะครับแล้วก็ดันเลื่อนมานะครับ โอเค ช่างแมวจะรื้อโชว์นะครับ หวังว่าท่านจะจะรื้อเก่งๆขึ้นนะครับ <laughs> ของว่าหัวเราะ อ้าวบางคนก็มีปัญหาเรื่องรื้อนะทำเล่นไป ครับแล้วก็ จะผ่าวงจร SAMSUNG อันนี้ใช่ไหมแกะมาแล้วครับ เปิดเพลงเหรอ
ลูกสาวร้อง
โอ้ลูกสาวร้องเอง
เสียงมันนั่นแหละ
เข้าประกวดเหรอเนี่ย
อืมมันไปประกวด
อ้าวอย่างนี้ต้องส่งไปเดอะสตาร์
มันไปรายการมัตตคีนมาแล้วเข้ารอบคอนเสิร์ตแล้วเดอะสตาร์ยังเว้ยเดอะสตาร์ปีนี้ก็เพื่อนมันนั่นแหละชื่อปิ่นน่ะ
อื ม ไอ้ยะ อืม
เด็กวัดสิงห์
อืม
เดอะสตาร์ไอคนได้คนได้ที่สองอ่ะอืมเด็กอายุเจ็ดเนี่ยเพื่อนเพื่อนสนิทมันเลย
อืม อืม เก่งเก่งเก่ง
ไปด้วยกันนั่นแหละ
โอเคครับ ก็ต้องเอาโปรแกรมไปเช็คดูนะครับ ว่าเกิดจากจากสาเหตุอะไรนะครับ
เอาเราไปเช็ค
ก็ต้องถอดนะครับเดี๋ยวถอดต้องถอดสายไปด้วยนะครับตอนนี้ ถ้าเราจะไปเช็คละเอียดเราต้องถอดสายไปด้วย ซึ่งเราก็จะรื้อให้ดูนะครับว่าต้องรื้อประมาณไหนนะครับ
นี่มันซ้อมเพลงเดี๋ยวมันจะไปร้องเพลงให้ฟ้าเทพฟ้าเทพร้องเพลงของฟ้าเทพไง
อืม อืม เก่งเก่ง กี่นาทีแล้วช่างเมย์ ชัดนะ อืมเอาสิบนาทีนะ เราจะรื้ออย่างรวดเร็วนะครับ เราบอกแล้วเรามารื้อโดยเฉพาะนะครับ
ไป
ท่านอย่ากระพริบตานะครับ
มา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 ลื้อมาให้ซ่อมไม่ได้ให้มาลื้ออย่างเดียว <laughs> ให้มาซ่อม
อ้าว <laughs> ก็มารื้อไปซ่อมไง
เอาโอเค
เออ ก็ปิดน้ำนะครับว้าว อืมเดี๋ยววาล์วก็คงไม่ต้องซีหน่อยไปนะครับเอาเฉพาะสายไป ถอดสายไฟให้หมดนะครับอืม ปึ๊บ ถอดฟิว control ต่างๆนะครับ ชุดสวิตช์
แล้วว่าเปลี่ยนนี้มายังไม่ถึงสองปีนะแมวเนาะจำได้แล้วว่ายังไม่ถึงสองปีนะเว้ย
อืม เดี๋ยวว่ากันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกำลังตั้งท่าอยู่โอ้โหกำลังโชว์อยู่เนี่ย โชว์ในการถอดนะครับเนี่ย อ่า
แต่ว่าที่แกมาเปลี่ยนโปรแกรมให้อ่ะ
ครับ อ่าถอดนะครับ ตัวเช็คระดับน้ำนะครับอ่า อืมสายเช็คระดับนะครับก็ ใช้ในการซ่อมโปรแกรมนะครับ ลงไปนะครับ พอดีไม่มีสำรองที่ร้านนะครับ ขาตัวนี้ไม่ต้องเอาไปก็ได้มั้ง ขาสวิตช์คงไม่ต้องไปเราจำตรงเอานะครับ
รู้หมดเลยเหรอ
สวิตช์ประตูครับเวลานั้นก็จำไว้ประมาณนี้ฮะ เวลาซ่อม ไม่ต้องเอาไปเดี๋ยวฝาประตูเขาหายอีก <laughs> ฝาสวิตช์ประตูหายอ่ะทางนี้นี้ ถ่ายตรงนี้ได้เลยตรงนี้เลย เดี๋ยวมันเอียงเออ เดี๋ยวภาพจะเหลือครึ่งเดียวครับ ตรงตรง ก็จะ จะซ่อมโปรแกรมนะครับเดี๋ยว ไปทำชุดเทสอีกทีนะครับ ดึงสายออกกลับนะครับ ยกนี้หน่อยนึง ตัวนี้ก็จำมอเตอร์พวกนี้ไปต่อหลอดไฟได้นะครับ ไม่ต้องเอาตัว ซิงไปก็ได้ แล้วก็ซ็อกเก็ตมอเตอร์
หมิวเอ้ยเพื่อนรออยู่นะหมิวเร็วๆหน่อย
มอเตอร์
อะไร
มอเตอร์ก็ถอดซ็อกเก็ตไปนะครับ ตัวนี้ไปต่อหลอดไฟได้นะครับ
เดี๋ยวมันจะเที่ยงแล้วลูก
เป็นคร่าวๆไปประมาณนี้ สายอ๋อถอดสายกาวอีกทีนะครับ เราไม่รู้เราก็ถอดไปอย่างนี้แหละครับ ถ้าทำ ชุดหลอดไฟแล้วก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้นะ ผ่าวงจรเครื่องซักผ้านะครับ นี่ครับเราลื้อกันเห็นๆนะครับ